อ้าว เป็นไงบ้างจ่าเริง เห็นบอกว่า พาผู้นั้นไปปรับทัศนคติ เป็นไงเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยบ้าอะไรล่ะ ผมว่าเสี่ยเนี่ยไล่พวกนั้นออกให้หมด
ไล่ออก
ใช่
เฮ้ย ไล่ออกไม่ได้
ทำไมล่ะ หรือเสี่ยรักลูกน้อง
ถ้าพูดกันตามความจริงอะนะ ฉันก็ไม่ได้รักอะไรพวกมันหรอก แต่ที่สำคัญเนี่ย พวกมันเนี่ยติดหนี้ฉันทุกคน ถ้าไล่มันออก หนี้ฉันก็เป็นศูนย์โอ้ยเงินทั้งนั้น
แล้วลูกสาวผมเนี่ย ติดหนี้เสียหรือเปล่า
<laughs> ไม่ หนูแคทน่ะไม่เคยติด
ดี ถ้าอย่างนั้นก็ลาออกซะวันนี้เลย
พ่อ ทำไมทำแบบนั้นคะ
เอ้า จะให้หนูแคท ลาออก
ใช่
โอ้ยจะให้ลาออกทำไมอะ
ก็ดูแต่คนรอบข้างเสียสิฮะ มีแต่พวกติงต้องเหยาะแหยะหยุมหยิมเอื่อยเฉยเรื่อยเปื่อย
ใครเนื้อสดเนื้อเปื่อยอะไร
ไม่ใช่มาตลกตอนนี้นะเสีย
นี่ก็ไม่ได้ตลกนี่ซีเรียส ดูหน้าไม่ออกเหรอ
พ่อ แล้วหนูจะไปทำอะไรคะ
เรื่องนั้นแกไม่ต้องห่วงตอนนี้มีแต่คนดังๆอยากได้บริการกันทั้งนั้น ดีกว่าแกจะไม่เป็นบริการ ไอ้สอขอติงต้องแบบนี้
เฮ้ย ไม่ได้ติงตอง นี่ถ้าติงตองอ่ะเป็นเจ้าของพลาซ่าไม่ได้หรอก เดี๋ยว และที่บอกว่ามีคนมาทาบทามเอาหนูแคทเนี่ยไปเป็นบอดี้การ์ด มีใครบ้าง
ที่ติดต่อมาบ่อยสุด ก็คือท่านนายก
ฮะ นี่ จะไปเป็นบอดี้การ์ดให้กับนายกรัฐมนตรีเหรอ
นายกสมาคมตลกท่านหยอง
หยองลูกหยี เวรแล้วเดี๋ยวมันก็ให้เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวทั้งวันหรอก <laughs> นี่ จ่าเริง ถ้าพูดตรงๆนะ หนูแคทเนี่ย เขาโตจนเป็นผู้ใหญ่บรรลุนิติภาวะแล้ว ทำไมจ่าเริงไม่ให้เขาตัดสินใจเองบ้าง
ไม่ได้หรอกเสียถ้าลูกผมอยู่ที่เนี่ย ก็จะกลายเป็นคนเหยาะแยะเลาะและยิ้มแยะ
แต่หนูแคทเขาโตแล้ว ให้เขาตัดสินใจเองบ้าง
ตกลง ลาออกวันนี้เลยนะลูก
ได้ค่ะพ่อ หนูจะลาออกค่ะ
ดี
ไม่ได้นะ ให้แคทลาออกไม่ได้นะ ผมไม่ได้อนุญาตให้ออก ออกไม่ได้เด็ดขาด พูดเลย โอ้ย
นี่แหละ พวกเยาะแยะ
อย่าแย่ตรงไหนเขาเรียกดราม่าเว้ย ออกไม่ได้หรอก ไม่ให้ออก นู่นอยากให้ออกก็ลูกชายมึงออกไปนู่นไอ้กัมปนาทอะไรเนี่ย เอาออกไปเลย ยืนเป็นดนตรีตาบอดเลย
เห็นไหมพวกแกสองคนจะเป็นแบบนี้นะ
เอาคุณเลมอน
เลมอนที่ไหนคะพี่ นี่แคทเองค่ะ
อ๋อโทษทีครับ เออ มีธุระหรือเปล่าครับ
หนูลาออกจากการเป็นบอดี้การ์ดเสี่ยหมีแล้วค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้ผมรู้จักเสี่ยหมีแล้วครับ นึกไม่ถึงเลยนะครับว่าจะมีวันนี้
ค่ะ แล้วที่หนูมาหาพี่เนี่ย
ผมรู้ครับ ว่าคุณแคทคิดอะไรอยู่ เสียดายนะครับ ที่เราเจอกันใช้เวลาน้อยไป
ค่ะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะรู้จักกันน้อย แต่มันก็ผูกพันมาก
สมหล่นสมหล่น ผมเข้าใจแล้วครับ โอ้ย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 แขนครับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็หักกัน โอ้ย
ทำลุ่มล่ามตลอดเลยพี่เนี่ย
โอ้ยเอารูปร่างอะไร ก็คุณแค่เปิดใจไม่ใช่เหรอ
โอ้โห เปิดจงเปิดใจอะไรพี่
โอ้
แคทแค่จะมาบอกว่าฝากดูแลเสี่ยหมีด้วย
โห
ถึงแม้ว่าแคทเนี่ย จะทำงานที่นี่ได้ไม่นาน แต่ว่า ก็รู้สึกผูกพันกับเสี่ยหมี แล้วก็คนที่นี่อะค่ะ
โห นึกว่าส้มหล่น เสี่ยหมีไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เดี๋ยวผมดูแลเองก็ได้ ว่าแต่คุณแคท จะไปจริงๆเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าแคทไม่เคยขัดใจพ่อเลย
พี่แก้วไม่เข้าใจนะทำไมต้องมาบังคับลูกให้ออกด้วยนะเนาะ
นั่นน่ะสิคะ
นี่ถือว่าเป็นพ่อคนแล้วบังคับอย่างเดียว
ไม่ดีเลยเนาะ
นี่ถ้าพี่โอกาสเป็นแม่คนพี่จะไม่บังคับลูกเลย
โอ้
จริงพี่ตามใจลูกโชคดีนะที่จ่าเริงไม่เป็นพ่อพี่อะ
ย โอ้
โหไม่งั้นพี่ว่าตีกันหลายรอบอะ
โอ้
พี่ไม่ยอม
อะ
อ้าว
โอ้ย
อะไรคะ อะไรอะน้องแคท
พวกเครื่องสำอางเสื้อผ้าค่ะ
เอ้าทำไมอะคะ เอามาคืน โอ้ยไม่ต้องเอามาคืนค่ะเอาไปเลยค่ะเอาไปใช้ค่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะพี่แก้วถ้าพ่อรู้เนี่ยพ่อก็เอาไปทิ้งอยู่ดีค่ะ
ทำไมน้องแคทยอมพ่อง่ายๆแบบนี้ล่ะคะ คนเรานะคะควรจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
แคทไม่อยากทำให้พ่อผิดหวังในตัวแคทอะค่ะ
ไม่มีพ่อคนไหนผิดหวังในตัวลูกหรอกค่ะ
ใช่ และตอนนี้นะ น้องกำก็จะสอบตำรวจแล้วถ้าเกิดน้องกำสอบได้ปุ๊บ พี่ว่านะพ่อแคทอ่ะก็คงไม่มายุ่งกับแคทแล้วล่ะ เนาะ
จริง
แต่ว่า ผมอาจจะสอบไม่ติดก็ได้นะครับ
อุ้ยน้องกำอย่าไปคิดแบบนั้นเราอะพยายามมาขนาดนี้แล้ว
พี่ก็ว่าอย่างนั้นนะ เว้นแต่ว่า น้องกำไม่ได้อยากเป็นตำรวจจริงๆก็เลยแกล้งสอบไม่ติดใช่ป่ะ
เปล่านะครับ
เฮ้ยนี่แกไม่ได้อยากเป็นตำรวจหรอ
ไม่รู้ว่าอยากเป็นหรือเปล่าแค่ไม่แน่ใจอะ
แล้วทำไมแกไม่พูดกับพ่อตรงๆถ้าแกไม่อยากเป็น
ขนาดพี่อะยังไม่กล้าบอกพ่อเลย
โอ้ เคยแต่ได้ยินไม่กล้าบอกครู ไม่กล้าบอกพ่อ
เอาไงดีเนี่ยผมไม่อยากให้คุณแคทไปเลยอะนะมีทางช่วยไหมคุณทนายฟ้องได้ไหม
มันก็ฟ้องได้นะโทษฐานข่มเหงบังคับจิตใจไง เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าลูกจะฟ้องพ่อเลยเหรอ
มึงก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอะ ไอ้นี่ จำไว้นะ จะไม่มีใครฟ้องใครทั้งนั้นแหละ เพราะว่าหนูแคทน่ะ เขาลาออกเอง
แล้วจะปล่อยไปอย่างนี้เหรอเฮ้ยผมไม่ยอมนะ จะเสียคุณแคทไปอย่างเงี้ยเหมือนเสียคุณเลมอนอย่างเงี้ยผมยอมไม่ได้นะ
อ้าวไอ้เท่ง แล้วเลมอนเกี่ยวอะไรวะ อย่าบอกนะ ว่าตอนเนี้ย มึงกำลังคิดกับหนูแคท เหมือนที่เคยคิดกับเลมอนใช่ไหม ไอ้เลว
ไม่ใช่หรอกก็คือคนเรามันอยู่ด้วยกันมันก็มีความผูกพันนะดิโอ้โหเคย หลบกระสุนด้วยกัน แล้วบังเอิญวันนั้นหลบไป เนื้อไปโดนเขาเขาก็เลยส่งสายตามา
แค่นั้นน่ะ
ผู้หญิงเป็นใจให้
พี่เท่งกำลังซีเรียสกำลังเครียดเนี่ยฮะแล้วผมก็ไม่อยากให้เขาไปด้วยแล้วคิดดูนะถ้าเขาไปจากซอยแล้วนะคิดดูซอยเราจะเฉาขนาดไหน
โอ้โหเดี๋ยวทำไมเป็นห่วงคุณแคทเหลือเกินเนี่ยที่แรกผมคิดว่าคุณโหน่งเนี่ยจะไม่ชอบคุณแคทนะเห็นโดนหักแขนบ่อยๆอ่ะ
ไอ้เรื่องหักแขนก็อีกเรื่องหนึ่ง
เหรอ
นะแล้วทีนี้คุณแคทไปแล้ว ทีนี้จะเหลือใครอ่ะจะมองหน้าใครก็มีแต่เสี่ยหมียิ่งมองยิ่งอับเฉา
เรียกสายตา
ตาลายเลยมองหน้าเขาเนี่ย
กูมองมึงก็เหมือนส่องกระจกอะล่ะ
เอา นั่งไกลกันก็น่าถูกก็น่าหรอก
นี่ถ้าไม่รู้จักกันกูนึกว่ามึงสองตัวเป็นเอเลี่ยนนะเนี่ย
โอ้โหเสียมึงว่าพวกเรา
กำลังซีเรียส
เอาไง
มันใช่เวลาพูดเล่นไหมเนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้หนูแคทลาออก
ทำไง
เราก็ต้องเริ่มต้นที่ จ่าเริงอะ
แม่ผมดีใจมากเลยนะครับที่เสียจะหันกลับมาทำงานด้านมืดเหมือนเดิม
เฮ้ย ด้านมืดอะไรของมึงวะ
เอ้า ก็ให้ผมไปเก็บไอ้จ่าเริงไง
โอ้โห จ่าเริงไม่ใช่ถุงก๊อบแก๊บมึงจะเก็บเขาง่าย
เอาไง
ๆบ้าเอ้ย นี่ข้ากำลังหมายถึงว่า จ่าเริงเนี่ยเขามองว่าพวกเราเนี่ยหล่อและ
อืม
ไม่มีระเบียบวินัย
อืม
ถ้าเขาต้องการให้พวกเรามีระเบียบวินัย ไม่เลาะและ พวกเราก็ต้องทำให้จ่าเริงเห็น ว่าพวกเราเนี่ย
อืม
เปลี่ยนตัวเองได้อย่างที่จ่าเริงเขาต้องการ
ใช่
เสียจะเอาไงอะ
ฉันมีแผนแล้ว
คิดดิ
จะให้หนูแคทอยู่กับพวกเรา มันก็ต้องเริ่มต้นด้วยตัวพวกเรานี่แหละ
เสียพูดถูก